กลับเข้าสู่ช่วงที่ สอง ของรายการท้าลองท้ารวยค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงนี้นะคะเราก็มีแขกรับเชิญอีกหนึ่งท่านนะคะ เรียกได้ว่าจะมาการันตีนะคะในเรื่องของผลิตภัณฑ์ทั้ง Growth วันและ Growth ทู กับเราค่ะ ขอต้อนรับนะคะคุณสวัสดิ์สิทธิเขตกรค่ะสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีคร
ค่ะ
ครับ
ับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ เป็นไงฮะลุงปกติแล้วใช้ตัว Growth วันหรือ Growth ทู
ใช้ทั้ง Growth One Growth Two แล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์เคมีของบริษัทอินเตอร์โกเทค
อ่าอ่าในประสบการณ์ที่ที่คุณลุงใช้นะฮะ
หกสามสาม ในประสบการณ์ที่ใช้ ที่ใช้นะครับ
ครับมันเป็นยังไงบ้าง
มันอย่างนี้ครับ เพราะว่าผมเนี่ยทำมัน
ครับ
นะแต่ข้าวผมไม่ได้ทำแต่ว่าผมให้ลูกน้องทำแต่ผมก็กลับดูแล
อืม อืม
อืม
แต่ที่ทำมันเนี่ยก่อนที่จะปลูกมันเนี่ยมันสำปะหลังเนี่ยใช่ไหมฮะก่อนที่ผมจะปลูกเนี่ยครั้งแรกผมก็ไม่เคยทำนะแต่เสร็จแล้วก็มีที่ดินว่างเปล่าก็เสร็จแล้วก็ผมก็ไงอ่ะเออผมก็พอดีหลานสาวชวน
ครับ
ค่ะ
ไปเที่ยวที่บริษัทอินเตอร์โกเทคเนี่ย
อืม ครับ
ค่ะไปเยี่ยมชมโรงงาน
นะ ไปช่วงโรงโรงงานครับให้เห็นกับตาครั้งแรกผมไม่เชื่อ
อืม
ค่ะ
ใช่ไหมมันมีบริษัทหลายบริษัทมาโฆษณาอย่างนี้
ครับ
มันมันหลอกชาวบ้านจนเข็ดอ่ะ
อืม
อ่ากลัว
ผมก็
ตอนแรกก็กลัวนึกว่าจะหลอกเรา
ใช่
แล้วไงต่อ
เลยผมก็ไปนะแล้วบริษัทเข้าใจปั้มนะขึ้นฟรีไปรถฟรีรถบัสฟรี
อืม
อืม
เลี้ยงอาหารทั้งทั้งกลางวันด้วยเย็นด้วย
อืม
นะก่อนจะกลับก็เลี้ยงอีก
อืม
อืม
นะก็เสร็จแล้วผมก็พาสมาชิกไปครับพวกเกษตรกรไปไปเสร็จแล้วก็ไปฟังนะวิทยากรเขาบรรยายแล้วก็เสร็จแล้วตอนพอตอนบ่ายก็ท่านประธานของบริษัทก็บรรยายเสร็จแล้วผมสงสัยว่าเอ๊ะไอ้โกรทวันเนี่ยกับโกรททูเนี่ยใช้แล้วมันดีอย่างนั้นพอเสร็จแล้วผมก็กลับมาพอกลับมาผมก็มาทดลองทำดูมีที่ดินอยู่ยี่สิบกว่าไร่ผมก็ลองทำอยู่สิบไร่เอารถไมคโครบุกป่าทำทำเสร็จแล้วผมก็ไปซื้อท่อนมันมาให้ลูกน้องไปซื้อมาเสร็จแล้วผมก็ก่อนจะปลูกเนี่ยผมก็ใช้ปุ๋ยเนี่ยปุ๋ย
อืม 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 ครับ อืม อืม
ปุ๋ยเคมีซีของบริษัทอินเตอร์โกเทคหกสามสามเนี่ยปุ๋ยมูลน้องขาวเนี่ย
ครับ อืม
มูลน้องขาวนี่ไม่ใช่มันไม่เหมือนกันนะครับ
ครับ
แต่มูลน้องขาวที่เขาหน่อเขาแก้วเนี่ยที่ผมฟังท่านประธานพูดเนี่ยที่เขาไปที่สัมปทานได้เนี่ยที่เขาหน่อเขาแก้วเนี่ย
อืม
มันเป็นหมูนงขาวหนู
อ่า
อืม
อันอันนั้นอันนั้นเป็นปุ๋ยทางดินใช่ไหมคะ
แล้วก็นงขาว ครับ
อ่าเดี๋ยวเราเข้าที่ตัว Growth วันกับ
Growth One
โกด วันมา
Growth ทูก่อน
ก่อนจะปลูกเนี่ยผมก็ยังพอเอาท่อนมันมาตัดตัดแล้วพอพอยกพอพอยกร่องนะเอารถยกร่องเสร็จแล้วเนี่ยก่อนจะปลูกเนี่ยก็หว่านปุ๋ยแล้วก่อนหว่านปุ๋ยเสร็จแล้วพอหว่านปุ๋ยเสร็จแล้วก็ยกร่องพอยกร่องเสร็จแล้วก่อนจะปลูกเนี่ยผมก็เอาโกรดวันเนี่ยมาผสมกับน้ำใช่ไหมโกรดวันเนี่ยขวดพันซีซีผสมน้ำนี่ห้าถังกะลอนใหญ่
อืม อืม
อืม
พันซีซีก็ห้าพันพันลิตรใช่ไหมนี่เสร็จแล้วผมก็ผสมน้ำก่อนจะปลูกเนี่ยเราตัดเป็นท่อนเนี่ยผสมพอแช่ลงไปสักห้านาทีสิบนาทีนะเราจ้างคนงานมาถ้าถ้าความจริงถ้าจะให้ดีแล้วก็ประมาณสามสิบนาที
อืม
นะตามที่ท่านประธานพูดนะฮะที่บริษัทผมก็ใช้แค่ประมาณสิบนาทีแล้วปลูกไปพอปลูกไปแล้วฮะฝนแรงไปสิบห้าวันไม่น่าเชื่อครับ
อืมอืม
อืม
ไม่ตายอ่ะ
เหรอ
ตายบ้างไม่บางต้นนะแต่บางต้นก็แซมเอานะครับเสร็จแล้วเชื่อไหมครับผมทำไปเนี่ยเสร็จแล้วพอ
อืม
ครั้งแรกพอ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 มันขึ้นมานะแต่ก็สองสามใบเนี่ยนี่เสร็จแล้วผมก็ฉีดฉีดโกดวันนี่นะโกดวันนี่ฉีดแล้วมันทำให้รากมันยาว
อืม
อืม
รากรากมันก็คือหัวมันใช่ไหมแล้วก็แตกใบขึ้นแล้วรุ่นที่สองเนี่ย
ครับ
ก่อนผมใส่ปุ๋ยอีกพอใส่ปุ๋ยเนี่ยเราใส่ปุ๋ยระหว่างระหว่างระหว่างต้นแล้วก็ใช้รถกลบร่องนะต้องร้อยฝนตกนะต้องใส่เนี่ยพอใส่เสร็จแล้วเราลดกลบพอกลบเสร็จแล้วเราก็ฉีดฉีดโกดวันเนี่ย
ค่ะ
ฉีดสักสองครั้งสามครั้งก็ได้นะฮะมันทำให้แตกใบขึ้นในที่รากยาวขึ้นนี่รากมันก็คือว่าหัวมัน เชื่อไหมครับผมทำมาปีที่แล้วสิบไร่ ได้แปดสิบถังเอ้ยได้แปดสิบตันนะ
อืม
โอ
อืม้
ได้แปดสิบตันครับเนี่ย เมื่อปีกายยัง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 ไม่ใส่ไม่เต็มสูตรนะครับยังใส่ไม่เต็มสูตรตามที่บริษัทเขากำหนดแต่ปีนี้ผมทำหมดเลยขยายหมดเลยยี่สิบไร่
อืม
อื
ครับ
แล้วก็ผมก็ใส่ตามสูตร
ม
ขนาดที่ผมถามถามตามชาวบ้านนะที่เขาทำทำนะ นี่ผมอยู่ไทยนะแต่ก็ไปดูงานที่กำแพงผมอยู่ไทยนี่ผมเข้าไปในดงที่เอามันไปขายนี่ไปถามถามบอกได้เท่าไหร่ครับคุณลุงคุณป้าได้เท่าไหร่ได้ประมาณสามตันสี่ตัน
อ๋อ
ยังมาก แต่ของผมนี่สิบไร่ได้แปดสิบตัน
โอ้โฮ เยอะทีเดียว
ใช่ไหม
ตกไร่ละ แปด ตันนะ
แปดตันนะนี่ยังยังยังไม่เต็มสูตรนะครับ
ค่ะ อันนี้ตัว Growth วันยังไม่เต็มสูตร
ฮะ
อืม
ทีนี้เราถามทางคุณนันทิยาต่อนะคะว่า เมื่อกี้เราพูดกันถึงในเรื่องของตัว Growth วันไปแล้ว
ตัวถูก
ในตัว Growth ทู เนี่ยมัน มันเป็นมายังไงบ้างอืม
ใช่ แต่ตัวโกรท ทู เนี่ยจะคุณสมบัติแตกต่างจาก โกรท วันนิดนึง
อ่าเป็นยังไงครับ
ค่ะ
นะคะ ตัว โกรท ทู เนี่ยจะเป็นสารกระตุกรวงข้าวนะคะ ก็คือจะใช้ได้ผลดีกับพืชทุกชนิดที่มีดอก ก็คือเฉพาะที่มีดอกเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
ดอกไม้ดอกไม้ประดับอย่างนั้น่
ใช
ใช่
ป่ะฮะ
ค่ะ
ใช่ใช่
ครับ
ข้าวเนี่ยรวงข้าวก็คือดอกข้าวก็ใช้ได้
อืม
ไม้ผลพวกลำไยทุเรียนเงาะมังคุดลองกอง
มังคุดอืม
อืม
ใช้ได้หมดเลยค่ะ แล้วก็พริกมะเขือ
อืม
ก็ใช้ในตัวของ โกรท ทู ได้ด้วยค่ะ
คือเป็นตัวที่ออกดอกแล้วก็ออกผล
ใช่
อาก็
อันนี้เร่งด้วยป่ะฮะหรือ
ค่ะ
ใช้ได้
จะเป็นเร่งดอกเร่งผลใช่ค่ะ
ยังไงครับ ครับ
อืม ค่ะ แล้วตัวนี้วิธีการใช้ ใช้ยังไงคะ?
ใช้ยังไงนะคะ เรายกตัวอย่างในนาข้าวนะคะ ในนาข้าวเนี่ยสูตร
อืม
หนึ่งร้อยห้าสิบ ถังเนี่ยเราจะแนะนำให้ใช้ด้วยกันสองรอบใช่ไหมคะ รอบแรกก็คือเป็นระยะที่ข้าวตั้งท้อง
อ๋อ ก็จะมีเป็นสูตรเลยนะอา
ใช่ค่ะระยะที่ข้าวตั้งท้องเนี่ยสังเกตยังไงนะคะ เวลาปกติข้าวมันแตกกอใช่ไหมคะ ลำมันจะแบนก่อน แต่เมื่อไหร่ที่ลำแบนเนี่ยเปลี่ยนเป็นลำกลมในหนึ่งกอเนี่ยแค่
อืม
หนึ่งถึงสอง ต้นเนี่ย
อืม
ให้ถือว่าข้าวตั้งท้องแล้ว หรือว่าเพื่อความชัวร์ลองผ่าท้องข้าวดูนะคะ
อืม
สังเกตว่ามันจะเห็นเป็นเม็ดไข่ปลาขาวๆเล็กๆใสๆตรงนั้นแหละ
อืม
ถือว่าข้าวตั้งท้องแล้ว ให้ฉีดตัวโกดทูของเราเข้าไปเลยนะคะ ตรงเนี้ยมันจะช่วยยืดรวงได้นะคะ
อืม
ก็คือรวงข้าวเนี่ยจะยาวได้เป็นฟุตเลยค่ะ
อ๋อยาวเพิ่มขึ้นมา
ใช
เพิ่มครับ
เป็นตัว
่
เพิ่มครับครับครับ
กระตุก กระตุกรวงใช่ไหมคะแล้วอันนี้มันฉีดคู่กันได้ไหม
ใช่ค่ะ
ระหว่าง Growth วันกับ Growth ทู
ก็คือ
ผสมกันเลยได้ไหม
ผสมกันไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ฉีดกัน
ต้องแยก
ค่ะใช
คนละครั้ง
คนละสูตร
่ต้องแยก
โกทูใช้ใช้ตอนเข้าเริ่มแต่ตั้ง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 ท้อง
ของลุงนี่ใช้กับอะไรก่อนลุงไม่ใช้โกทูนี่ลุงใช้ใช้ยังไง
แต่ตอนมันนี่ไม่ต้องใช้นะมันไม่ต้องใช้โกทูนะ
อืม
ใช้เฉพาะโกดวันอย่างเดียวนะโ
อืม
อืม
กทูนี่ไปใช้พวกผลผลิตที่มีมีดอกมีรวงอ่ะพวกนั้น
อืม
อืม
นะพวกมีเกสรต้องใช้พวกนั้นโกทูโกดวันไม่ต้องไปใช้มันนะอ่าโกดวันใช้เฉพาะมันนะโกทูไม่ต้องใช้ครับ
อืม อืม
อืม
และเชื่อไหมครับว่าที่ผมพาพวกเกษตรกรไปดูโรงงานของบริษัทอินเตอร์โกเทคเนี่ยเขาใช้โกรทูเนี่ยกับเขาวันเนี่ยมามามาแล้วก็ใช้ปุ๋ยเนี่ยโรยด้วยแล้วพอเขามีฟักอยู่ฮะ
อืม
อา
ร้านหักเลย
อะไรนะ
ร้านร้านฟักหักอะ
อ๋อ
<chuckles>
หักเลยครับลูกมันดกอ่ะ
ลูกมันใหญ่เหรอคะ?
มันดักมัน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 ดกมันใหญ่ด้วย
อืม
ติดทุกข้อเลยครับ
อืม
ผมยังไม่ถ่ายทำวิดีโอเลยนะ
อืม
เหรอ?
อ๋อไม่น่าเชื่อครับ
ไอ้ฟักเขียว ๆ ที่เรามาแกงกันอะนะ
ครับฟักเนี่ยพอฟักแกงเนี่ย
อ๋อฟักแฟงเหรออืม
ดกมากครับ พริกนี่โอ้โหดีจริงๆครับดีจริงๆมันออกทุกข้อเลยอ่ะดก
ยังไงพริกมันเป็นยังไงมันดีมากขนาดไหน อืม
คือเอาง่าย ๆ ใช้กับพืชอะไรก็แล้วแต่มันดีหมด
ได้เลยได้เลยถ้าโกรทูนี่ใช้กับผู้ที่มีดอกมีผลแล้วกันนะถ้าโกรธวันนี่ต้องลองดูด้วยถ้าไปใช้ต้องถ้าใช้เฉพาะพืชที่ไม่มีดอกมีผล
อืม
อืม
นะ
อืม ค่ะ
โอเคฮะ
ทีนี้ถามเพิ่มนิดหนึ่ง ตัวคุณนันทิยาคะ ทั้ง Growth วัน แล้วก็ Growth ทู เนี่ย ปกติแล้วเนี่ย เดิมทีเนี่ยเราจะทำยังไงให้เกษตรกรเปิดใจมาใช้ผลิตภัณฑ์พวกเนี้ย เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่นำเข้ามาด้วย รวมถึงให้ทางใบด้วย
ใช่ค่ะ
บางทีเกษตรกรอาจจะมองว่า เอ๊ะ มันเป็นการเพิ่มต้นทุนไหม ตรงนี้
จะแพงกว่าเดิมหรือเปล่านะฮะ
อ๋อ ก็คือในส่วนของ Growth วัน Growth ทู เนี่ยก็คือท้าพิสูจน์เลย ก็คือเกษตรกรที่ไปเยี่ยมโรงงานเนี่ยจะทราบดีนะคะ ก็คือท่านประธานบริษัทเนี่ยมีนโยบายเลย คือแจกเลยค่ะ ก็คือขนาด
เขาเขาแจกให้เลยอะฮะ
ใช่ค่ะขนาดเล็ก หนึ่งร้อย ซีซีแจกให้ไปทดลองใช้เลยนะคะ
ครับ
ก็คือแนะนำเลยตั้งแต่พืชที่ปลูกที่บ้านเลย กับพริกเนี่ยก็คือใช้ปุ๋ยร่วมด้วยนะคะ
อืม
ก็คือระยะที่ยังไม่มีดอกเนี่ยให้ฉีดตัวสีเหลืองก่อน Growth วัน
อืม
ก่อน แต่พอเริ่มมีดอกแล้วก็ติดเม็ดเล็กๆ ก็คือให้ฉีดตัว Growth ทูตาม
อืม
เท่านั้นแหละนะคะ ก็คือพริกเนี่ยจะดกทั้งต้นเลย แล้วก็มีครบทุกรุ่นเลยในส่วนของพริกนะคะแล้วก็ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยถึงแม้ว่าราคาจะค่อนข้างสูงนิดนึง
อืม อื
แต่ว่ามันสามารถลดต้นทุนได้นะคะ
ม
เราเคยเก็บข้อมูลในนาข้าวเนี่ยก็คือมันเป็นลดต้นทุนยังไง ก็คือพอมันข้าวแตกกอเยอะใช่ไหมคะ
อืม
ข้าวเนี่ยจะตั้งตรงมากเลยใบจะตั้งตรง
ครับ
ซึ่งตรงนี้แหละแมลงจะไม่ไปวางไข่
อื
พอแมลงไม่ไปวางไข่ปุ๊บเนี่ยเราก็จะลดการใช้ยาฆ่าแมลง
ม
ยาฆ่าเพลี้ยฆ่าหนอนลงเลย
คือพืชก็จะแข็งแรงขึ้นด้วย
พืชก็จะแข็ง
ต้นมันแข็ง
แล้วก็
แรงใช่
ครับต้นแข็งพวกไอ้พวก
ต้นแข็งใบตั้งค่ะ
พวกแมลงต่างๆไม่ไม่สามารถที่จะไปเจาะกัดต้น
อา
คือ
ได้
เข้าใจ
พูดถึงยาฆ่าแมลงเนี่ยไม่ต้องใช้เลย ของลุงก็ไม่ต้องใช้เลย
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
เหมือนกัน เหรอ
ค่ะ
ผมทำมันเมื่อปีกายก็ไม่ได้ใช้เลยครับ
คือไม่ได้แตะยาฆ่าแมลงเลยตั้งแต่ลุง
ไม่ใช้เลยไม่ใช่เลยไม่มีเชื้อรา
อืมแล้วไม่มีมา
เพราะว่าพอพืชแข็ง
เชื้ออะไรเลย
รบกวนเหรอ
แรงแล้วแมลงมันก็เข้าไม่ได้
ต้นมันแข็งแรงก็ไม่แรงไม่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 กวนครับไม่กวน
ใช่ค่ะ
ค่ะเอาละค่ะ
อืม
สุดท้ายค่ะ อยากจะให้ทั้งสองท่านนะคะได้ฝากทิ้งท้ายกับคุณผู้ชมทางบ้านค่ะ เดี๋ยวเริ่มที่คุณสวาทก่อนก็ได้ค่ะ
ครับก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรนะที่เป็นกระดูกสันหลังของประเทศชาตินะครับหันมาใช้นะครับหันมาใช้ของปุ๋ยอินทรีย์เคมีของบริษัทอินเตอร์โกเทคนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นแล้วโกดวันโกดทูครับถ้าฉันใช้ครับไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังครับ รวยลูกเดียวนะครับ
อืม
รวยลูกเดียวครับเลิกใช้นะครับปุ๋ยเคมีอ่ะถ้าขืนใช้นะครับมีแต่จนกับจน
อืมค่ะ
อืม ครับ
ทางคุณนันทิยาค่ะ
ท่านครับ
ค่ะ สำหรับดิฉันนะคะ ก็คืออยากจะฝากให้กับพี่น้องเกษตรกรนะคะ ก็คือที่มาพูดวันนี้อย่าเพิ่งเชื่อนะคะ ก็คือให้กับ ให้ ให้ลองทดลองใช้ดูก่อนนะคะ ถ้ามีพื้นที่เยอะๆก็ให้แบ่งทดลองใช้ดู แล้วก็สังเกตความแตกต่างดูนะคะ ว่ามันจะแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน ถ้าได้ผลผลิตสูงแล้วก็ค่อยมาใช้ทั้งหมดก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็คือสำหรับทุกท่านนะคะ ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราไปแล้วนะคะ รับรองว่าคนที่ยังไม่รวยก็จะรวยนะคะ แล้วก็คนที่รวยอยู่แล้วก็จะรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปเลย
อืม จากเมื่อก่อนการทำเกษตรนี้เป็นหนี้เป็นสินเยอะนะเกษตรกรเองเดี๋ยวนี้ไม่แล้ว
ใช่ค่ะ
แค่คุณเปลี่ยนมาใช้
คือต้องวางแผนก่อนใช่ไหมฮะ
ครับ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 
ใช่ค่ะ
เปลี่ยนมาใช้ Growth One และ Growth Two
ครับ
ใช่
อ่านอกจากจะหมดหนี้แล้วยังมีสิทธิ์เป็นเศรษฐีได้ด้วย
ได้ผลแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เพราะ
ใช
ใช่ค่ะ
อย่างที่บอกว่า จอยแอนด์คอย
่
ของเราเนี่ยก็สามารถแปลงรายจ่ายให้กลับมาเป็นรายรับได้นะคะ ด้วยการเข้ามาสมัครเป็นสมาชิกแล้วก็ซื้อผลิตภัณฑ์ดีๆจากเราไป
ครับ ครับ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านเป็นอย่างมากนะคะ ที่มาร่วมพูดคุยและก็แชร์ประสบการณ์กับเราในวันนี้ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ก็เอ่อท่านผู้ชมครับถ้าสนใจตัว Growth วันและ Growth ทูก็ติดต่อมาแล้วศูนย์แปดหกนะครับแปดแปดสามห้าแปดห้าแปดครับ
ค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะคะ คุณผู้ชมสามารถเข้ามาเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราได้นะคะ ที่ ดับเบิลยู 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 ค่ะ ดอท เวิลด์ ขีดกลาง เจ ซี ดอท คอม ค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะ รายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการของเราได้ทุกวันค่ะ ทางช่อง JCTV เวลาเดียวกันนี้ กับเรื่องราวดีๆ โอกาสดีๆ ที่มีไม่รู้จบกับบริษัท จอยแอนด์คอย คอร์ปอเรชั่น จำกัดค่ะ แต่ยังมีอีกหนึ่งช่องทางนะ สำหรับคุณผู้ชมตอนนี้เป็นช่องทางใหม่เลยนะคะ ที่ทาง JCTV ของเราได้ทำขึ้นมานะคะ คือคุณผู้ชมอยู่ที่ไหนนะคะ ก็สามารถดูช่อง JCTV แบบสดๆกันได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะดูจากสมาร์ทโฟนรวมถึง iPad หรือว่าตัว Android ต่างๆนะก็สามารถดูได้เลยเพียงแค่คุณเข้าไปที่เว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท เจ ซี ที วี ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช ค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะหมดเวลาแล้วนะคะ เราทั้งสี่คนแล้วก็ทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ